สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็มาเริ่มทำนายเลยนะครับ ชาวราศีเมถุนหลายท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนะครับ ก็ฝากหอพักด้วยนะครับ ราชมงคลคลองหกแล้วก็คลองห้าคลองหลวงนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวประมาณ สามสี่ ห้องนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีการลงโฆษณานะครับ ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ สิบ ถ้วยหรือว่า ten of Cup ขึ้นมานะครับในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ ธันวาคมเนี่ย หลายคนจะเห็นภาพของการแต่งงาน งานมงคลสมรส การเฉลิมฉลอง การมีสิ่งดีร่วมกันมา ผมแนะนำว่าความรักของชาวราศีเมถุนหลายท่านในช่วงเดือนธันวาคม อี พี หลังเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นเกี่ยวข้องกับการครอบครัว ครอบครองความสุขสมหวัง การที่เคยช่วยเหลือ การที่เคยมอบความสุขความเจริญ การเป็นความอบอุ่นที่รักกันมา สร้างกันมา ผมเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนช่วงเนี่ยนะครับ วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย คนรักเขาเริ่มรู้สึกถึงการที่คุณเคยมีสิ่งดีร่วมกัน คุณเคยมีผลบุญ เคยมีการเป็นครอบครัว การสร้างครอบครัวความอบอุ่น การช่วยเหลือความรักดีๆให้แก่กัน เมื่อเหมือนคนที่เป็นคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขหลายคนมีการแต่งงานกันแล้วก็มี แต่คนรักที่เลิกราหรือจากไปหรือมีปัญหาความรักช่วงนี้หรือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนช่วงนี้คือไพ่สิบถ้วย การพบเจอความรักที่กลับมาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไปเนี่ย เขาเริ่มกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยนี่คือความสุขของเขา นี่คือความรักที่นึกถึงนะ กลับมาเรียกว่าตอนนี้สถานะหรือความรู้สึกของเขาเนี่ยสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ความรัก การเป็นครอบครัว การห่วงใยดูแลการที่สร้างกันมานะครับ สิ่งดีๆร่วมกันมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ของ Queen of Swords หรือราชินีถือดาบขึ้นมาครับ มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยยุยงส่งเสริมเขาให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่มันผิด หรือมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับทำให้คุณสองคนเนี่ยแตกแยกกัน ทำให้พลังงานของไพ่ Queen of Swords หรือราชินีถือดาบใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านเลยว่าใครที่เป็นหาคนรักเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งที่ ไปยุยงยุแยงตะแคงรั่วหรือว่าไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ไปทำให้เขาเนี่ยหลงผิดเชื่อผิด มองว่าชาวราศีเมถุนท่านเป็นปัญหา มองว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยเป็นสิ่งอย่างนั้นเป็นสิ่งอย่างนี้เป็นอย่างไม่ดีอย่างที่เขาคิด ทำให้พลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าคนที่ทำร้ายชาวราศีเมถุนท่านเนี่ย เกิดจากคนคนหนึ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณ มีใครสักคนจ้องจะทำร้ายคุณ เพราะเขาอยากได้ความรักอยากได้คนรักของคุณ มีการแย่งไปมีการเอาไปมีการเหมือนกับยุแยงตะแคงรั่วหรือมีการที่เหมือนกับชาวราศีเมถุนเองเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขามองเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาไม่เข้าใจ ฉะนั้นหลายๆคนมีปัญหาเรื่องคนรักมือที่สามเนี่ยไปยุยงเขา นะครับ หรือใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันหรือเลิกกันเนี่ยก็เกิดจากการที่เขาเข้าใจผิดเรื่องของการใช้อารมณ์ การไม่ได้ใช้ความรู้สึกใช้ความคิดใช้สติ เพราะไปเชื่อในการที่หลงผิดทำผิด คิดผิด แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับมีไพ่ใบที่สองขึ้นมาคือสิ่งสำคัญที่เป็น King of Pentacles หรือพระราชาถือเหรียญ จะเห็นภาพของบ้านที่เราเคยโอบกอด ที่เราสร้างกันมา นะครับสิ่งดีๆที่เรามีต่อกันความรักความจริงใจที่มีต่อกันมานั่นแหละมันคือสิ่งสำคัญครับ ฉันพระราชาถือเหรียญกับไพ่สิบถ้วยหมายความว่านี่คือสิ่งสำคัญครับที่ชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักเนี่ยยังคงมีความรู้สึกต่อกันยังคงรู้สึกถึงกันยังคงอยู่ด้วยกันยังคงติดต่อพูดคุยกันอยู่สิ่งอื่นที่เขาทำร้ายคุณไปสิ่งอื่นที่เขาทำให้คุณเจ็บสิ่งอื่นที่คนอื่นเขามายุยงส่งเสริมหรือว่ามือที่สามที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณเนี่ย มันเหมือนกับอย่าไปเชื่ออย่าไปสนอย่าไปแบบมองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันดีนะลองนึกถึงความรักนึกถึงสิ่งที่เราอยู่ด้วยกันสิ่งสำคัญที่เรามีต่อกันความมั่นคงความจริงใจที่เราเคยรับรู้ถึงกันและกัน เนี่ยเห็นไหมคนคนหนึ่งกำลังแนะนำพูดคุยติดต่อการปรึกษาหารือการนึกถึงสิ่งดีการทำสิ่งดีหรือว่าการทบทวนตัวเองนั่นเองครับจะได้รู้คำตอบว่าสิ่งที่เขาตามหามานานเนี่ย เด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles มันคือความรักคุณค่าของความรู้สึกที่คุณได้ทำไว้ด้วยกันและกันนะ หลายคนก็ได้มีพลังของไพ่เด็กถือเหรียญคือชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยหลายคนโดดเด่นเรื่องคิงถือเหรียญกับเด็กถือเหรียญ มีคนเข้ามาสร้างความมั่นคงให้กับคุณหมายความว่าช่วงนี้การเงินโดดเด่นเรื่องของการที่มีเงินมีโบนัสนะครับเงินปันผลนะครับรายได้หรือว่าสิ่งที่มันจับต้องได้เรื่องของการที่มีพบเจอความรักที่เป็นเด็กถือเหรียญมีคนเข้ามาสนใจทางออนไลน์ทางโซเชียล มีคนเข้ามามอบความรักความมั่นคงความมั่นใจให้กับคุณถึงขั้นแบบอยากจะสร้างครอบครัวอยากแต่งงานอยากจะดูแลคุณปกป้องคุณ หลายๆคนถ้าคุณไม่กลับไปนะเป็นแบบนี้ ทำให้พลังของไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าพอคุณเป็นอย่างนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินหรือชีวิตที่คุณทิ้งเอาไว้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วทำดีที่สุดแล้วเนี่ย คนรักที่เลิกราหรือจากไปก็กลับมาเด็กถือเหรียญหมายความว่าเขาก็กลับมามองถึงโน้ตบุ๊ก เฟซบุ๊กโซเชียลกลับมามองคุณผ่านโซเชียลแล้วรู้สึกแล้วตัวแล้วว่าเขารู้แล้วแหละว่าคุณเป็นคนรักจริงเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนดีแค่ไหนเขารู้แล้วแหละว่าความจริงใจของคุณหรือความรักที่แท้จริงของคุณเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย เขากลับมาอ่านหนังสือเขากลับมาอ่านเปิดเรื่องราวเปิดผ่านโซโซเชียลเขาเห็นว่าคุณเนี่ยดีขึ้นเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่รักและจริงจังจริงใจกับเขาไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ทำให้เด็กถือเหรียญไปนี่หมายความว่าคนรักจากราศีเมถุนช่วงนี้กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาตั้งสติกลับมาอยากได้คุณคืนอยากจะกลับมาทำสิ่งดีให้กับคุณแต่ที่กลับมาไม่ได้เนี่ยเพราะชาวราศีเมถุนท่านมีพบเจอความรักที่เป็นครอบครัวอบอุ่นเลือกเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติคัดสรรน่ะจะเลือกเฉพาะคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่เหนื่อยจะอยู่ด้วยเฉพาะคนที่มองเราเป็นการ เห็นคุณค่าเรามองเราเป็นครอบครัวมองเราเหมือนกับ มีชีวิตมีความรู้สึกมีหัวใจรักกันจริงๆไม่ใช่รักกันแค่ ห้าเหรียญถูกทิ้งให้หลงทางถูกทิ้งให้หลงผิดไปเชื่อคนอื่นนอกใจทั้งที่เราเอาความรักไปให้เขาที่เอาความจริงใจไปให้เขาเนี่ยแต่เขากลับเอาความรักของเราความจริงใจของเราเนี่ย ไปให้คนอื่นที่เขาทำร้ายเราไปให้คนอื่นที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจอ่ะ ทำให้ Five of Pentacles หรือไพ่ Queen of Swords ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบเนี้ย คนรักของชาวราศีเมถุนท่านทิ้งคุณไว้กลางทางหลงผิดแต่ที่คุณไม่กลับไปหาเขาแล้วเพราะว่า คุณเคยฟังคุณขอฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้ว คุณเคยรับฟังเขา คุณเคยเชื่อมั่นเขา คุณเคยรักและไว้ใจเขา แต่ไม่คิดว่าเขาจะทิ้งเราไว้กลางทาง ไม่คิดว่าเขาจะไปเลือกคนนั้น ไม่คิดว่าเขาจะไปรักคนอื่น ฟังคนอื่นแล้วมาทำร้ายเราอะ ทำให้พลังงานของไพ่ห้าเหรียญหมายความว่าคุณเลือกที่จะเดินจากไปไปหาหัวใจตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ดีกว่าถูกทิ้งไว้กลางทาง ดีกว่ากลับไปแล้วเหมือนกับ ไม่รู้เขาจะทิ้งเราไว้อีกหรือเปล่า ไม่รู้เขาจะเหมือนกับเดินจากเราไว้ปล่อยให้เราเนี่ย อยู่กลางป่ากลางเขา ทิ้งเราให้ตายทั้งเป็น ทิ้งเราให้เจ็บปวด ทิ้งเราด้วยความเสียใจด้วยความลำบาก ทั้งที่เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เงินทองความรักหัวใจความรู้สึก ชีวิตไปให้กับเขาหมดแล้ว มากกว่าความรักและชีวิตของเราแล้วอะประมาณนี้ครับ ทำให้พลังงานของไพ่ใบต่อมาเหมือนชาวราศีเมถุนท่านมีพลังงานของไพ่ห้าเหรียญและ Two of Cups ใครหลายคนที่ไม่กลับไปเพราะคุณเดินออกมาจากที่หลงทาง ไม่อยากจะกลับไปหลงผิด ไม่อยากจะกลับไปทางที่เคยถูกทิ้งแล้ว เพราะกลับไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้าย หรือกลับไปแล้วจะเจ็บอีกหรือเปล่า ก็เลยเดินออกมาจากสิ่งที่มันหลงผิดตรงนั้นเนี่ย มาเจอ Two of Cups มาเจอคู่รักรักชีวิต มาเจอคู่สร้างคู่สมคู่ชีวิตที่มันรักกันจริงๆ มันคือรักแท้จริงๆ มันคือคนรักที่เห็นคุณค่า ไม่ใช่ว่า คบเพียงเพื่อทิ้งกันเอาไว้ คบกันเพียงเพื่อไปหาคนอื่น คบกันเพียงเพื่อที่จะทิ้งกันครับ ทำให้พลังงานไพ่ Two of Cups และ King of Pentacles หมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านถ้าคุณไม่กลับไป มีโอกาสพบเจอความรักถึงขั้นคู่แท้คู่ชีวิต รักแท้ ถึงขั้นแต่งงาน ทำกิจกรรมมีเดินทางท่องเที่ยวกับคนที่คุณรัก หลายคนมีการเดินทางวางแผนชีวิตร่วมกับคนรัก ส่วนคนที่เลิกราหรือเพิ่งจากกันไปและยังไม่หลงทางยังไม่โดนเสียยังรอกันอยู่เนี่ย คุณยังรอให้เขากลับมารับคุณอยู่เนี่ย ทำนายเลยว่าเด็กถือเหรียญกับ Queen of Swords ถ้าเกิดเขาเลิกฟังคนนั้นได้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดเขาเลิกหูตาสว่าง ถ้าเกิดเขาเลิกใช้อารมณ์ได้เมื่อไหร่ ในเรื่องของการทะเลาะเรื่องของอารมณ์นะ เขาจะรู้เลยว่าห้าเหรียญกับ King of Pentacles เด็กถือเหรียญนะ คุณไม่ได้หายไปไหนเลย เขาแค่รับฟังเสียงหัวใจ เขาแค่ตามหาเสียงหัวใจ เขาแค่ถามใจตัวเองก็ดูครับ เขาจะรู้เลยว่าเขาก็ต้องกลับมาเลือกกัน ต้องกลับมารักกัน ผมเลยนะสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีเมถุนท่านว่าทำนายแบบนี้กันว่า คนรักของคุณเนี่ย จะมีการกลับมา แต่อยู่ที่ว่ากลับมาทันไหม แต่คุณ เดินออกไปเจอรักแท้เจอสิ่งดีๆแต่สิ่งที่กลับมาทันไหมเป็นไพ่เด็กถือเหรียญหมายความว่าเขาจะรู้สึกรู้ตัวทีหลังอ่ะเขาจะรู้สึกรู้ตัวทีหลังว่ายังไงเขากลับอ่ะนึกออกไหม เพราะมันคือความรักที่มันเป็นครอบครัวแต่งงานหรือคู่ชีวิตคู่แท้ที่มีต่อกันไปแล้วอะไม่มีใครรักเขารักกันหรือคุณสองคนรักกันเท่ากับคุณรักกันหรอกประมาณนี้ครับ ทำให้พลังงานของไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของสามใบนี้แล้วการแนะนำกัน ไพ่ใบแรกครับเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้านะครับหรือ Knight of Wands ขึ้นมา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเลยว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยหลายคนเริ่มดับไฟเริ่มหยุดรอแล้วเริ่มหยุดเจ็บหยุดเสียใจแล้วเพราะเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะเขาทำร้ายเราไว้เยอะแล้ว ทำให้อัศวินถือไม้เท้าหมายความว่าหลายคนไปเลือกชะตาชีวิตที่ขอไปมีความสุขขอไปเจอการงานขอไปโฟกัสการเงิน คบกับใครแล้วไม่เหนื่อยอยู่ตรงไหนแล้วไม่เหนื่อย ก็ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า ทำให้หลายคนมีการโดดเด่นเรื่องการงานการเงินในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงกลางปี หก สองพันสิบเก้า ในช่วงของเดือนมิถุนายน วันเดือนปีเกิดของราศีเมถุนเองหลายท่านไปอยู่ในช่วงนั้น ยาวไปเลย นะครับ จะดีขึ้นจะผ่านพ้นปัญหาและมีความเจริญเรื่องของการงานการเงินและผลสำเร็จเรื่องของการเงินโดดเด่นมากๆทำให้พลังงานของหกไม้เท้าเนี่ยทำไมเงินโดดเด่น เพราะคุณที่เหนื่อยหรือเจ็บหรือทุกข์มาเนี่ยมันเหมือนกับเราทะยานกลับมาทำเพื่อตัวเอง เรากลับมาเหนื่อยเพื่อตัวเอง เรากลับมาทำงาน เรากลับมาตั้งใจใช้ชีวิต เรากลับมาผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้ายดีกว่า ทำให้หกไม้เท้าหมายความว่าการงานมีโอกาสถึงขั้นเดินหน้าไปถึงกลางปีนะครับ มิถุนายนปีหน้า สองพันสิบเก้า เลยนะ ทำให้ชาวราศีเมถุนท่านมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทาง ความรักที่ไม่เหนื่อย ความรักที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตจากการเดินทางจากการท่องเที่ยวจากทางโซเชียลทางออนไลน์ ซึ่งไม่ต้องตามหาไม่ต้องไปเหนื่อยกับมันนะ คบกับใครมันจะเหมือนกับ comfort สบายใจ อบอุ่นใจฮิวใจ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทุกข์นะ แต่อย่างในอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องของการงานค่อนข้างจะเด่นกับเรื่องการเงิน ช่วงนี้จะยาวอย่างเงี้ยดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ใครที่กำลังทุกข์หรือเสียใจหรือหลงทางอยู่หรือเหมือนกับหาทางไม่เจอเนี่ยไพ่หกไม้เท้าหมายความว่าคุณต้องเลือกโฟกัสเรื่องเงินก่อนเรื่องงานก่อน เรื่องชีวิตของตัวเองก่อนนะอย่าเพิ่งไปตามหาอะไรที่ยังไม่พร้อมนะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้าครับ Eight of Wands เห็นไหมค่อนข้างจะเด่นเรื่องว่าหยุดให้ตัวเองเนี่ยเจ็บทุกข์ก่อน ก็เลยแนะนำว่าการตั้งสติตั้งมั่น อยู่มั่นกับการที่เราเนี่ยตั้งใจตั้งมั่นในการที่ใช้สติในการใช้ชีวิต ทำให้ Eight of Wands หรือหนึ่งไม้เท้าหมายความว่าความสำเร็จความเจริญงอกงามของชาวราศีเมถุนท่านเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงกลางปี สองพันสิบเก้า มิถุนายน คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานและชีวิตคุณจะตั้งมั่น เข้มแข็ง และพบเจอความสำเร็จทั้งเรื่องการงานก่อนเลยแหละ แล้วก็ชีวิตของคุณจะผ่านพ้นปัญหาความทุกข์ใจความเหนื่อยของคุณได้นะ และ Eight of Wands หมายความว่าคุณจะพบเจอความรักที่ มั่นคง ดีขึ้น ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องร้อนไม่ต้องเจ็บ จริงจังลงหลักปักฐานถึงขั้นสร้างครอบครัวเดินทางท่องเที่ยววางแผนชีวิตร่วมกับคนรัก ส่งเสริมดวง คู่ชีวิตคู่แท้ มันจะไม่เหนื่อย มันจะเป็นความรู้สึกที่มันมั่นจงมั่นใจอ่ะ ไม่ใช่เอาความรักความมั่นคงความจริงใจความมั่นใจให้ใครสักคนหนึ่ง แต่เขากลับทำร้ายเรา แต่เขากลับทิ้งเรา แต่เขากลับเลือกคนอื่น เอาคนอื่นมาทำร้ายเรา เอาความรักของเราไปให้คนอื่น ทั้งที่มันเจ็บมันเสียใจอ่ะ ทำให้เราอ่านไพ่ไปสุดท้ายคือ Queen of Cups ครับ ใครก็ตามที่เลิกราคนรักไปแล้วยังมีการพูดคุยติดต่อหรืออยากจะเตือนสติกันเนี่ย บทสรุปดวงชะตาหมายความว่าราชีถือถ้วยคือถามว่ารักแค่ไหนอ่ะ นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้อะครับฉะนั้นหลายคนถ้าเกิดยังมีการพูดคุยเปิดใจคุยกันเนี่ยคงเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราเคยพูดบอกเขาไปแล้วส่งคลิปนี้ไปหาเขาแล้ว หรือยังไม่เคยทำนะ ก็ทำเถอะทำแล้วเสียใจทำให้เขารู้สึกทำให้เขารู้ตัว ดีกว่าไม่ทำแล้วเสียกันไปดีกว่าไม่ทำแล้วก็จากกันไปครับ ทำให้ Queen of Cup หมายความว่าถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้อะครับ นึกเสียว่าสงสารหยุดทำร้ายกันได้แล้ว กลับมาเข้าใจกลับมารับฟัง กลับมารักจากกัน กลับมาเป็นความรู้สึกดีๆได้แล้วนะ ก่อนที่จะเสียกันไปเลย ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมถุนท่านว่า Puss in Boots ครับ คือการผ่านพ้นปัญหาเรื่องตัวของคุณเอง การกลับมาเปิดรับสิ่งดีๆอย่าไปอยู่กับความทุกข์อย่าไปรู้สึกเสียใจเสียดายกับสิ่งที่คุณรักหรือสิ่งที่คุณให้สักคนหนึ่งไปอะแต่จงเดินหน้าต่อเพื่อมันก็เหมือนกับวันนี้มันอาจจะเจอทางที่ไม่ดี แต่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เจอหนทางที่ดีเอง ประมาณนี้ครับ จงเข้มแข็งและก็สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็ฝากหอพักด้วยนะครับท้ายโฆษณานี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาดูหอพักของผมเองนะครับ อยู่ที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับ แล้วก็คลองห้าคลองหลวงนะครับ องค์การวิทยาศาสตร์นะครับ แห่งชาตินะครับ ห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีที่นอนนะครับ แล้วก็เตียงให้แล้วนะครับ โซฟา แอร์นะครับ ไมโครเวฟ ตู้เย็นนะครับ นี่ครับ ที่นอนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ หกฟุตนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ นี่ครับ ทีวีนะครับ เคาน์เตอร์ เก้าอี้นะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ มีบิลให้เสร็จเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับผม หอพักของห้าคลองหลวงนะครับ ซอยสุขสิรินะครับ ขอบคุณครับ